3 เทคนิคนะครับที่จะช่วยพลิกชีวิตคุณได้ในทันทีครับ เทคนิคที่1ครับคือการที่คุณนั้น เพิ่ม skill set ของตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองครับ หรือการที่คุณนั้นเข้ามาพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของคุณให้ตรงยุคตรงสมัยนั่นเองครับ เช่นการทำออนไลน์ หรือการที่คุณนั้นมาพัฒนาทักษะเรื่องการสร้างตัวตนในยุคนี้นั่นเองครับ และเทคนิคที่2ครับคือการที่คุณนั้นปรับ mindset หรือเพิ่ม mindset ให้ถูกต้องนั่นเองครับ เพราะการที่คุณมี mindset ที่ถูกต้องนั้น มันก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณนั้นมี GPS หรือมีเข็มทิศที่ถูกต้องนั่นเองครับ ถ้าคุณไม่มีความรู้ก็แค่ฝึกแล้วก็เรียนรู้ครับ คุณก็สามารถที่จะทำอะไรใหม่ ๆ ได้เช่นกันครับ และถ้าเราคิดว่าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้เหมือนกันครับ และเทคนิคที่3ครับคือการที่คุณนั้นหาความเป็นไปได้ในรูปแบบใหม่ๆนะครับ อย่าไปพยายามยึดติดความสำเร็จแบบเดิมๆหรือไปยึดติดวิธีการหาเงินในรูปแบบเดิมๆนั่นเองครับ และ3เทคนิคนี้นะครับที่จะสามารถพลิกชีวิตคุณได้ในทันทีครับ ผมครูไดครับ ถ้าใครสนใจลงเรียนคอร์สออนไลน์หรือ VIP วิธีการทำธุรกิจยุคใหม่ โดยที่ไม่ต้องง้อเงินลงทุนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ